สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ พามาชมนะคะ พามาชมรถนอนนะคะ รถนอน ตื่นแต่เช้ามายายเดินออกแต่เช้ายังไม่มีใครตื่นนะเนี่ย ไม่มีใครตื่นนะคะ ทุกท่านคะ มาชมนะคะ รถนอน รถนอน มาชมรถนอน ชมรถนอนนะคะ อยู่ในสถานที่ เนี่ยนี่ก็ดูที่รถอันนี้ก็โอ้โห เห็นไหมคะ รถปิกอัพนี่ก็ เขาก็จะบรรทุกนะคะบรรทุก ที่เขาเรียกว่ามันเหมือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาใช้เกาะเนอะ เขาใช้เกาะกับรถเนี่ย รถปิกอัพเนี่ยเขาใช้เกาะมา ลากมามันก็เหมือนบ้านนั่นแหละมันเหมือนรถนอนแต่ว่าอ่ามันไม่ได้อยู่ในตัวรถเนาะมันไม่ได้อยู่ในตัวรถ ยายจะ พาดูนะคะเนี่ยมันก็เป็นแบบอย่างเงี้ย เขาก็จะกางเต็นท์ออกมา กางเต็นท์ออกมานะคะอยู่ข้างๆนะคะ อยู่ข้างๆนะคะเนี่ยที่เกาะ เป็นเป็นรถบ้าน ยายซูมให้ดูนะคะ ดูให้ดูชัดๆเลยนั่นนะ นี่คือชีวิต คนต่างประเทศนะคะ คนต่างประเทศเขาก็จะใช้ชีวิตกันแบบนี้มาพักผ่อนหย่อนใจ พักผ่อน อากาศดีๆบางคนเขาก็ไม่ได้ไปทำงานเนาะเขาก็ได้ออกมาตากแดดตลอดเพราะว่าฝรั่งเขาก็ชอบให้ถูกแดดนะคะตื่นเช้ามายายพาดูนะเนี่ย ตื่นแต่เช้าเลย พาดู พาดูเด็กๆก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกันนะคะเด็กตื่นแต่เช้าเพราะว่า พ่อแม่เขาพามานอนอย่างนี้มันก็ แจ้งเนาะมันไม่ต้องใช้ไฟนะอยู่ มันโล่งๆเพราะว่าพักนี้ ที่ยุโรปนะยุโรปเขาก็ จะสว่างเยอะกว่ามืดนะคะสว่าง เยอะกว่ามืดเด็กๆก็ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นที่ได้มาพักผ่อนอยู่ ตื่นเต้นที่ได้พักผ่อน วิ่งเล่นนะ เออเขาตื่นเต้นอันนี้ในรถนะคะนี่รถรถรถตากับยายนะคะเนี่ยรถตากับยาย รถตากับยายนอนอยู่ตรงนี้ รถตากับยายนอนอยู่ตรงนี้นะคะ รถนอนยายไม่ได้ถ่ายข้างๆอันนี้อันนี้ก็รถเขาลากนะคะรถเขาลาก ใช้ปิกอัพลากมา ใช้ปิกอัพลากมานะคะ ปิกอัพลากมา ยายก็พาดูนะคะยายพาดู
Daginn, daginn.
ดูที่ว่านั่นนะดูรถ รถคันนี้ก็ดูเหมือนกับอ่า เป็น เหมือนรถบัสนะคะ เหมือนรถบัส เหมือนรถบัส ตอนนี้ยายกำลังจะเดินออกไปเลยนะคะ พาพาดู เดินออกไปถ่าย ไปถ่ายวิวทิวทัศน์ นี่ก็แม่น้ำนะคะอยู่ข้าง ที่กลางเต็นท์นะคะ แม่น้ำนะคะเป็นแม่น้ำนะคะ เดินออกกำลังกายกันดีกว่าเรา เดินออกกำลังกาย แม่น้ำ ทางนู้นก็เป็นบ้าน เขานะคะเป็นบ้านเขาคนแถวนี้ บ้านคนมีกระตังนะอยู่นอกเมือง เขาเป็นมีที่เป็นของตัวเองนะ จะมีที่เป็นของตัวเองดู ดูแม่น้ำสิคะดู ดูแม่น้ำ อันรอบนี้ ดู แดดออก ถ่ายแล้วก็มีเงาของยายไปด้วย ถ่ายมีเงาของยายไปด้วยเนาะจับภาพยากยายก็ เอาแบบ ที่แบบว่า อืม ถ่ายได้แบบไหนก็ลงแบบนั้นเลย <laughs> อยากมีคลิปลง อยากมีคลิปลงนะคะทุกท่านค่ะอยากมีคลิปลงนะคะ น้ำไหลน้ำเขาใสใสค่ะเนี่ยน้ำเขาใสใสจริงๆนะคะน้ำเขาใส ใสจริงๆมองเห็นดินนั่นเนี่ยมองเห็นดิน ยายก็ไม่กล้าส่งเยอะนะ กลัวอะไรหรอกกลัวตกน้ำนั่นสะพานนี่ก็คือสะพานนะคะ สะพานเขาก็ขับรถข้ามไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขตนี้มันก็อยู่นอกเมืองนะคะเขตนอกเมือง อยู่ นอกเมือง นี่แหละคือชีวิตก็เหมือนบ้านเราเนาะก็มีบ้านนอก ในเมืองอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ชีวิตชนบทเขาก็อยู่แบบอ่า สบายๆแต่ดีนะประเทศนี้ไม่มียุงเลยค่ะท่านค่ะประเทศไอซ์แลนด์ไม่มียุงค่ะไม่มียุง เป็นประเทศเมืองหนาวที่ไม่มียุงนะคะ ดูบ้านเขาดู ดูเห็นไหมคะสวยไหมคะ บ้านเขาป่าไม้ ป่านี้เขาปลูกเองนะคะต้นไม้เนี่ยเขาปลูกเอง เขาปลูกเป็น ป่าเวลาต้นมันใหญ่เขาก็ตัด ตัดไปขายมั่ง ตัดไปขายยายก็วนให้ดูนะคะว่ารอบๆนี้ก็จะมี รถนะคะวนรถเอารถนอนไปด้วย วนไปดูเพราะมันกว้างมากสถานที่ตรงนี้แต่กว้างจริงๆนะคะกว้างจริงๆอันนี้ก็อ่าดอกไม้นะคะดอกไม้ ดอกรูปีน่านะคะดอกรูปีน่ามันยัง ดอกมันยังไม่ค่อยบานนะคะมันกำลังตูมตูมมันกำลังตูมตูมนะคะทุกท่านค่ะ กำลังตูมตูม เราก็จะพาไป ดูวิวทิวทัศน์ตอนช่วงเช้าๆเนาะอากาศแบบนี้ก็อ่า เป็นตาปลื้มใจนะ ภูมิใจที่ อากาศแบบนี้ มีให้เรา มีให้เราจะมีสักกี่วันเนาะเดี๋ยวก็ฝนตกอีกถ้าฝนไม่ตกก็อ่าออกมาข้างนอกยายก็จะพาดูนะคะพาดูวิวทิวทัศน์ดู หลายสิ่งหลายอย่างสำหรับ การเป็นอยู่ของเมืองนอกเนาะการเป็นอยู่ของเมืองนอก มันดีบ้านเราก็อีกแบบหนึ่งนะคะต่างประเทศก็อีกแบบหนึ่งนะคะ อืมโอ้เสียงเด็กเล่น เสียงเด็กเล่นเข้ามาหรือเปล่าเนาะ เข้ามาหรือเปล่าเนาะ ก็พาดูชมวิวทิวทัศน์นะคะชมวิวทิวทัศน์ไป นะคะทุกท่านค่ะ ชมวิวทิวทัศน์เดินออกกำลังกายไปยายก็สายกล้องไปสายกล้องมาแหละ ตามภาษาเนี่ยนะดอกรูปีน่า ดอกรูปีน่า ตื่นตื่นแต่เช้า เด็กมันก็ตื่นแต่เช้าจริงๆถ้าอยู่ในรถไม่มีเสียงเด็กนะ อยู่ในรถเราก็นอน ไม่มีเสียงเด็กเด็กก็วิ่งเล่นพ่อแม่เขาก็ดูเนาะ พ่อแม่เขาก็ดูแลตื่นแต่เช้ามันก็ธรรมดาแหละ ยายก็เดินอยู่ริมอันนี้นะคะ จับภาพได้ เดินอยู่ริมริมนะคะเดินอยู่ริมริม <laughs> ดูดูวิวริมแม่น้ำดีกว่าเรา เดินเที่ยว ตื่นแต่เช้าก็เดินเที่ยวดู ตาม ดอกไม้พอได้สูดอากาศหายใจสะดวกสะดวกหน่อยนะ ไม่ได้อยู่ในบ้านความหนาวก็ ปลอดโปร่งนะ เดินมาจะได้รับแสงแดด ได้รับออกซิเจน ออกซิเจนเหรอยายก็พูดไปนะออกซิเจน <laughs> ออกซิเจน พาดูวิวนะคะทุกท่านค่ะพาดูวิววิวและน้ำไหล น้ำไหล ไม่รู้เขาเปิดให้ตกปลาหรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจนะ น้ำใสมองเห็นปลาอยู่นะ ยายส่องไม่เห็นหรอกกล้องมันส่องไม่เห็นอู้ดอกอันนี้สีเหลือง ดอกสีเหลืองๆเนี่ย เห็นชัดไหมคะเห็นชัดไหมคะทุกท่านคะ เห็นชัดไหมเอ่ยดอกสีเหลืองเหลือง ดอกสีเหลืองเหลืองนี่นี่เนี่ย ได้ซูมกล้องให้ดูชัดๆดอกสีเหลืองเหลืองดอกหญ้านะแต่มันไม่ใช่ไอ้นี่มันก็เหมือนบ้านเราแหละมันจะมี ดอกมงดอกไม้อยู่ริมคลองอะไรประมาณนี้นะ แต่น้ำเขาสะอาดไม่มีน้ำขุ่นนะคะ เออลงไม่ได้นะคะเย็นชิบเลย เย็นเจี๊ยบเลยนะคะทุกท่านค่ะเย็นเจี๊ยบ ไอ้ที่เขาตกปลากันนั่นแล้วที่เขาลงไปไอ้นั่นนะเขาจะมีชุดของเขาอีกแบบหนึ่งนะ มีชุดที่เขา ใส่ ลงอีกแบบหนึ่งนะลงน้ำอ่ะ มีชุดเขาใส่ลงอีกแบบหนึ่งเขา ไม่หนาว ไม่หนาวเนาะ เขาบางคนเขาก็จะนั่งตกอยู่ข้างบนบางคนเขาก็จะเดินเข้าไป เดินเข้าไปในน้ำ เดินเข้าไปในน้ำแต่คนเขาเกิดที่นี่เนาะร้อนขนาดนี้ก็เขาก็ว่าร้อนแล้วยายก็ยังร้อนเลย ยายออกมาก็ยังร้อนอุ้ยดอกสีเหลืองสวยจังเลย สวยจังดอกอะไรเนาะ ชื่อเขาก็ไม่รู้จักยายก็ได้ ไม่รู้จักชื่อแต่ก็ ถ่ายเป็นวิวทิวทัศน์ให้ดูนะคะทุกท่านค่ะ ถ่ายเป็นวิวทิวทัศน์ให้ดู ดูแม่น้ำไปนะคะตอนเช้าๆนะคะดูแม่น้ำไป เราก็ ภูมิใจเนาะการพักผ่อนของเราก็ มาได้ เป็น บรรยากาศที่สดชื่นนะคะมันก็แปลกหูแปลกตาอีกแบบหนึ่ง แปลกหูแปลกตาอีกแบบหนึ่งเด้อ พี่น้องจ้า แปลกหูแปลกตาอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องจ้า ขนาดนี้ก็ เราก็ไอ้นี้เลยนะคะ ดูเดินริมริมนี่แหละเดินออกกำลังกาย ตามีแต่นอนอย่างเดียวตาไม่เดินออกกำลังกายกับยายหรอก ยายเขาเดินสายๆพอยายเดินทำวิดีโอยายก็ต้องเดินคนเดียวเนาะ ตอนนี้ก็นี่ก็ ดอกรูบีน่านะคะดอกรูบีน่า ให้ดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามยายนะคะอยากดูวิวทิวทัศน์ประเทศไอซ์แลนด์ก็ อ่า ยายไปตรงไหนยายก็จะถ่ายให้ดูเด้อค่ะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ พาเที่ยวพาเที่ยว <laughs> พาเที่ยวพาเที่ยวนะคะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทย น่าจะตั้งชื่อช่องพากินพาเที่ยวเนาะ <laughs> มันกินกินไม่ได้เหมือนแต่ก่อนโอ้ยถ้ากินได้เหมือนแต่ก่อนก็คงจะ พากิน เพราะว่าลาไปประเทศไทยเนี่ยโอ้ยกับข้าวเยอะแยะ กับข้าวเยอะแยะสั่งอาหารแบบ ร้านอาหารประเทศไทยเราอาหารอร่อยอร่อย อาหารอร่อยอร่อยนะคะทุกท่านค่ะอาหารอร่อยอร่อย คลิปนี้ก็ประมาณสิบหกนาทีนะคะ เดี๋ยวยายก็อาจะ พา ชมวิวทิวทัศน์ พาชมวิวทิวทัศน์ ชมวิวทิวทัศน์นะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เหมือน อ่าอะไรนะ เหมือนเขาเรียกเหมือนทุ่งกุลาร้องไห้บ่ <laughs> หญ้าก็มีนิดเดียวมีไม่เยอะ หญ้ามีประมาณนี้แหละ อือฮึหญ้ามีประมาณนี้แหละเราก็เดินไปทางโน้นกันดีกว่า อู้ แสง แสงมันส่อง แดดมันส่องแดดมันส่องค่ะทุกท่านค่ะ แดดส่องนะคะ มันก็อาจจะไม่ ชัดเท่าไหร่ ถ่ายภาพออกมาไม่ดี ถ่ายภาพไม่สวย ถ่ายภาพไม่สวยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ นี่นี่ก็คือดอกรูปีน่านะคะทุกท่านค่ะประเทศไอซ์แลนด์นี่ก็จะเยอะ เยอะนะคะ ดอกรูปีน่าเดี๋ยวกูยายไป ทำคลิปอยู่แถวบ้าน ให้ดูนะคะทำคลิปอยู่แถวบ้านให้ดู เยอะไม่อยู่เป็นทุ่งเป็นทุ่งเลย วันนี้ก็ดูอันนี้ไปก่อนแต่ถ้า เวลามีลมนะถ่าย ดอกไม้ก็จะสวยนะคะดอกไม้ก็จะสวย สวยงามอีกแบบหนึ่ง นี่ก็แม่น้ำ พาดูแม่น้ำ พาดูแม่น้ำจ้ะ เนี่ย ไอ้ที่ มือถือแบบว่าใส่ ขากล้องอันเล็กก็ไม่ได้เอามาถือขากล้องอันใหญ่มันก็อุ้ยสายไปก็สายมาเนี่ย พอยายมันขากล้องอันใหญ่มันเหมาะสำหรับเรามาตั้ง ไอ้นี่นะ มาตั้งเวลาเราไลฟ์สด มันตั้งมันก็จะสะดวกนิดนึง ไอ้มันใหญ่อย่างนี้เราก็เดินถือแล้วมันก็เกะกะนุ่มก็ใส่ใส่ ภาพอาจจะไม่โอเคนะคะยายถ่ายให้ดูน้ำ โอ้เสียงเด็กมันเสียงดังเข้ามาในวิดีโอหรือเปล่าเนาะ เข้ามาในวิดีโอไหมคะ มันคุยอย่างเดียวไม่ได้มันเล่นจนเสียงดังตุ๊บเลย นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุก love นะคะ อย่าดูพาดู อ่า ใกล้ๆนะคะ ดอกไม้ เดี๋ยวเราก็อาจะ ตูมให้ดูมันเหมือนดอกไอ้นั้นนะ บอกอะไรนะนางรักบอก <laughs> เหมือนดอกนางรักนะคะ โอเคนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุภา ไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ยายก็จะพาเที่ยวนะคะ พาเที่ยว พาเที่ยวพาชมนะคะ ทุกท่านค่ะ พาเที่ยวพาชมนะคะ พาเที่ยวพาชม โอเค ค่ะ แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ยายสุภาค่ะ บ๊าย